สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ราคา เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังเพจเพจบ่าวรถไถกันล้านนะครับ เอา คลิปนี้พาดูรถเกี่ยว ดี ซี เก้าสาม จี Cabin ครับ ตู้แอร์โรงงานครับผม เอา เก้าสิบสามแรงม้า เอาแหกกลางนี่ได้ทายกันทุกคนบ้านี่ อ้าวจัดให้พี่น้องได้ดูแบบจุกๆครับ แม่ สุดจัด ข้าวนาปังครับผม เดือนสิงหาคม แม่โอ้ยคล่องแคล่วว่องไวดีครับ เลี้ยวนี่นิ่มครับผมบ่มีเตะตึกตักนะ ระบบของ ระบบเกียร์ระบบเบรกนี่ จะเป็นเหมือน อ่า เริ่มตั้งแต่เก้าสามนี่แหละพี่น้องเก้าสามเก้าห้าแม่นบ่วะแม่นอยู่นะ แล้วก็ร้อยห้าร้อยแปด ระบบ เลี้ยวระบบเบรกนี่ ไม่ได้เป็นแนวเตะเลยพี่น้องนะครับ เขาว่ามันเป็นหยังก็ ไฮดรอลิกเงี้ยว่าไฮดรอลิกเป็นตัวปั่นเลย ไม่เอียงกับว่ารู้กันประมาณนี้ครับแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ ถ้าเบรกเตะคือเจ็ดสิบหกสิบเลยครับ ว้ายมันสิเตะขาเจ้าของลมเลยหัวหน้า ไปแลนน้ำรถเขายังกอซอกอซอหมอหน่อยๆเว้ย เอาปากเดิมครับ เดิม แต่งแต่คนขับครับ ตัวนี้มันมีอะไรยังก็ จี พี เอส บ่ ระบบ เค ไอ เอส ตัวย่อมันเด้ตัวเต็มมันบ่จักคือกัน โอ้ เกี่ยวดีเกี่ยวดี ใส่ละรถ โอ้ บ่มีขีดตมรอเลี้ยงเลยเด้ เอา มาแล้ว โอ้ฝนแหล่มาแล้วเว้ย ข้าขี่เฟื่องเด่น กี่เฟื่องค่าใบมีดครับตัดบ่ขาด ฮะ <laughs> เอาว่าแต่ของเขาบาน เบิ่งเจ้าของมุนเอเลกันโอ้ยฝนใหญ่ ใหญ่กว่าสร้างแล้วใหญ่กว่าสร้างนาวัดบรรณเมืองแล้ว โอ้ ตันกับอีกจักกิโลดีละ ร้อยห้าตันสี่ ตัวนี้มันได้ตันหนึ่งกับอีก หลักสิบนี่ละจะแม่นจักกิโลบุ เจ็ดสิบแปดสิบนี่ละ เพราะว่ามันพันแปดร้อยลิตร อย่ามาเทียบกับของมีราคาเขา เออคูณสามซ้ำกันละ แต่ว่าเลี่ยนเจ้ามันไกลกว่าเนาะ
อืมที่เด็ดไปกันเนาะ
บ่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  บ่ลื่นบ่ลื่น
โอ้ นะครับ รถขนเฟืองไปแล้ว
สู้มึงกันน่ะเห็นอยู่บ่
นี่นะครับ
ห่วยแล้วเลื่อมแล้วดังไฟย่างไปยี่หื้อแล้วลืมหมอดนี่เห็นอยู่บ่กองไฟ ใช่ละรถเกี่ยว
เต็มละ
บ่ให้เต็ม